เพิ่มเติมทั่วหน้า ยี่สิบสอง พฤษภา
เอานะมาเข้าสู่เกมแจกฟรีใน Epic Game นะฮะ คริคริในเกมที่มีชื่อว่า Maneater มาหาเล่นนะ เดี๋ยวก็หายาหาเล่นตอนที่อยู่ในดิสด้วย วันนี้ลองมาเปลี่ยนบรรยากาศ กลับมาบรรยากาศมาเออบรรยากาศมาโซโล่อัดคลิปเหมือนเดิมมามาไม่ต้องพูดมากมามามาไม่ต้องพูดมาก เบยชาสล็อตหนึ่งปลายปลายปลายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ อย่าหาเล่นตอนที่มีการบ้านนะ แต่การบ้านยังไม่ทำเลยวันนี้มาอัดคลิปเฉยๆไอฮีฮี
Meanwhile, aboard the Cajun Queen.
ช้าก่อน ไม่มีซับไตเติลงั้นก็ไม่แปล อ่าอ่าฮะ
This is an adult.
เอ่อก่อนที่จะตั้งชื่อ <laughs> ก่อนที่จะตั้งชื่อให้น้องหลามเนี่ยอ่าตอนแรกอาจจะตั้งเป็นอาร์ตี้แต่มีคนซ้ำหรือเปล่าวะ คุณคุณว่าอาจจะไปซ้ำใครแป๊บหนึ่ง
แล้วกับผมอาร์ตี้
<laughs> งั้นเราก็จะตั้งเป็นอ่าอืม ก็น้องหลามตัวนี้ก็จะก็จะเป็นชื่ออ่า shark เนี่ย shark เหรอ shark เป็นชอช้างอ่า shark shark แปลว่าฉลาม ฉลามมีฉอชิง ลอลิง แล้วก็มีหอนำ ชื่อชื่อมูมูอ่ะดีละเอ่อมาฮิมาฮิมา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 เดอร์มาเดอร์แซบแซบโอ้อร่อยเลยมึงเออเออโอ้ยตกใจไอ้โอ้พุทโธ ไอ เอาอี โอ้ย เฮ้ย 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 สวัสดีครับ ผมชื่อมูมู ขอมามาแจ้งเกิดครับผม มาเด้อมาเด้อมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงมึงเห็นฉลามมึงก็ยังจะเดินว่าจะยืนตกใจ มีคนรู้มีฉลามอยู่ มีเลือดลอยเต็มไปหมด มีคนวิ่งเพ่นพ่านไอ้พวกเหี้ยนี่ก็ยังจะว่ายน้ำกันอยู่ สวัสดีจ้า ไม่เห็นอะไรเหรอจ้า เพิ่งเห็นเหรอจ้าตาถั่วนะพวกมึงเนี่ย พามึงกลับส่ง
Emphasize
ฝั่งเอง
targeted violence.
อุ้ย อ่าอ่าอ่าอุ้ยเหี้ยอ่า อ่ารู้จักมูมูร้อนเลยก็ไปซะแล้วแน่จริงมึงก็ยิงขึ้นกูโดนโดนอีโอ้ก็มาเด้อมาเด้อโอ้ก็มาเด้อแน่จริงก็โดนยิงไม่มูมูให้มันโดนไปซะแซ่ใครไม่เล็งกูด้านขวามึงอยู่ข้างห้องอยู่ข้างหนูมึงมาเด้อมามาเด้อมาเด้อกูกูกูเอามึงไงกูเอามึงนี่แหละ หืมอะไรเป็นผู้หญิงซะด้วยแหมจึงโหดร้ายยิ่งนี้ โหดร้ายอะไรยิ่งนี้มึงคิดว่าอยู่ในเรือคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ มึงด้วยมึงด้วยนะมึงด้วยใช่ไหมมึงนี่มึงแหละเอ้า
Oh, look at them teeth. Oh, she gonna make quite a mantelpiece.
ฮะกูเป็นเพศอะไรกันแน่เนี่ย เอ้า
Got us some dinner coming, boys.
เอ้ย
Let's get her up on deck, huh?
เอ้าอี
On board the Cajun Queen, Scaly Pete looks over the catch of the day.
Yeah, it's my daddy's iron, all right. But this ain't the shark. Not the one I was looking for. How do you know? How I know? Not big enough. This look like a mega to you? Oh, well, looky here. She's on for me. Hello! <laughs> How your mama in there? Whoa, why'd you do that? So I can identify her. Next time I see her, I can spear her. Man!
The tiny pup responds with an instinct for survival.
You maybe want to turn off the camera.
เอ้าไอ้ที่อะไรที่กูพากมาทั้งหมดเดี๋ยวคิดว่าเป็นผู้ชายอ๋อมันเป็นแม่มัน อ่าแม่ชื่อมูมู เอ้าอีที่กูไม่รู้ดิ อ๋อเป็นรุ่นใหญ่แล้วก็ ก่อเรื่องกันมาเยอะอยู่แล้ว ทั้งมูมูแล้วก็ไอ้พวกเฮียนี่ Maneater อืม อ๋อ โอ้
A famous big game hunter once posited that after an animal had tasted human flesh, it forsakes its natural prey in a deadly
โอ้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  ตายห่าแล้วมึงแม่มึงชื่อมูมูแล้วลูกมึงให้เป็นชื่อเฮียอะไรดีไม่เอาตูตู้มันเป็นคำคำคำสาปเกินไปเป็นชื่อที่คำสาปชื่อตูตู้ไม่ค่อยจะน่าจะเพราะพ่อมึงชื่อ ชูชู มูมูแต่งงานกับชูชูมีลูกออกมาเป็นมี เอาใหม่แม่แม่ชื่อมูมูพ่อมันชื่อชูชูลูกออกมาเป็นก็ต้องเป็นลูลูแล้วกัน ลูลูแม่มึงควรจะเป็นชื่อลูลูแล้วเกิดมาเป็นมูมูโอเคลูกมึงชื่อบูบูก็ได้ เออนี่มันคืออะไรกันครับเนี่ย อ๋อ เออ แย่จังเลยกินไม่ได้ กดไอเพื่อยูโบ โอ้ <laughs> บูบู อ๋อ โอเคเหมือนกด F แล้วเป็นการเล็งบ้าอะไรอย่างงี้ป่ะเก่งเจ๋งเลยสัตว์ฮะเจ็ดมากหืมหืมหืมเก่งเจ๋งตายไอ้สัตว์โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไหนวะ Q catch fish เฮ้ยมึงเป็นเหี้ยเนี่ยจวยสวัสดีครับพี่ชายอ๋อไม่มีอะไรโอ้มันคืออะไรอ่ะ แค่น่าสนใจดี คือแชวบขออนุญาตฮึบตัวถึงไหมไม่ถึงไม่ถึงอ๋อถึงไหมโอเคอ๋อจะตายอ๋อจะตายโอ้โอ้หายใจไม่ออกเออเฮ้ยมูมูอีเฮ้ยกลับไอ้สัตว์ โห เมื่อกี้ขนลุกเลย <laughs> ตัวเหี้ยเลยนะ เหี้ยเหรอ ไม่น่าเหี้ยไม่ไม่น่าใช่เหี้ยน่าจะเป็นจระเข้โอ้พี่ชลวันของเรานั่นเองมึงรอกูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูไปตามไก่ทองอีโอ้สองตัวไอ้ที่มันตัวเดียวไอ้โอ้โหขวดโอ้ยเดี๋ยวมึงกดทำไมเรา ไม่เอามึงเล็งตัวแคทฟิชที่ที่โอ้ มึงเล็งอะไรไม่เล็งมามาเล็งกู โอ้ยเหี้ย โอ้ไม่ตามอุ้ยโอ้ย โอ้ยรอกูรอกูเป็นไก่ทองรอกูรีบไก่ทองเลยอุ้ยน้องชาละวันกู พี่พวกพี่ชาละวันอยู่ไหนเหรอครับ พ่อสวัสดีครับ สวัสดีครับสุดหล่อ พ่อสุดหล่ออยู่ไหนเหรอครับ เออจะไม่จะเลยอ่ะพี่ชาย <laughs> กูละปวดหัวถ้ากูหาชาละวันไม่เจอพี่เคกูอยู่ไหนเนี่ย โอ้พี่เคกูอยู่นู่นนี่เองเคโอ้พี่ชาย ผมแล้วมึงจะขึ้นไปทางฝั่งหาพ่อเหรอพี่มึงจะขึ้นฝั่งหาพ่อเหรอพี่ มึงขึ้นฝั่งหาพ่อเหรอพี่มึงขึ้นฝั่งหาพ่อเหรอพี่หืมหืมหืม มึงก็มาดิพี่อ๋อมึงมึงสะบัดหางที่มึงเฟี้ยวเหรอมึงมึงเป็นเหมือนที่มึงเฟี้ยวเหรอพี่หืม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 แหมกูมึงทำกูตกใจหลายรอบอีห่ามึงรู้จักเปล่ามูมูสายแปดมูมูสายแปดอุ้ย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 แค่นี้ห่าตายห่าเลย เล่นเล่นเล่กัดกูไม่โดนละสิโอ้กูกัดมันไม่โดนเช่นเดียวกันอ่ะ อ้าวอยู่นั่นนี่เอง เฮ้ยไม่ใช่ที่ลูกลูกโอ้โหมันกัดแรงมากโอ้ยโอ้โห โอ้มึงนะมึงนะเปิดกูก่อนนะเปิดกูก่อนนะมึงนะเปิดกูก่อนเปิดกูก่อนนะอ้อ เนี่ยเพลงต้องมาแล้วเพลงฟาเรติโน่อ่ะมึงมันก็มาดิมึงก็เป็นแค่ปากปลาตัวหนึ่งแหละจริงแล้วมึงเป็นแค่จระเข้เป็นราชาชั่วคราวของ ทะเลสายนะแสงแม่น้ำสายนี้ตั้งมึงรู้จักเปล่ามูมูสายมหาสมุทรนะมูมูสายแปรนะมูมูสายแปรรู้จักเปล่า กระจอก แค่นี้ โถ่ โถ่โถ่เอ้ยกระจอกจริงๆกระจอกจริงๆอ่ะ โอ้ มีตัวนึงใช่ไหมกูรู้นะสรุปเพศไอ้ไอ้ไอ้นี่มันมันเป็นเพศอะไรวะ ไม่รู้แหละถ้ามันเป็นเพศชายหรือเพศหญิงก็แล้วแต่เป็นหญิงก็จะตั้งชื่อว่าบูบูเป็นเป็นเพศชายก็ตั้งชื่อหมูเออบูบูเหมือนกันเนี่ยแหละ หลอนยาแล้วตอนนี้หลอนยา อ๋ออยู่นู่นเองงั้นเหรอมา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  โอ้เวลสิบห้าไอ้สัตว์ให้กูมึงคิดให้กูทำอะไรก่อน น่าคงจะเป็นเอ่อราชินีแห่งเจ้าเจ้าที่นี่เองสินะเข้าใจละ รอกูก่อนรอกูก่อนรอกูก่อน อ้าวไปไปทำอะไรตรงนั้นนะพี่ชาย เฮ้ย มันก็ไม่ได้สู้ยากอะไรหรอกไม่อะไรก่อน อ่ะลองดู ก็มาดิครับก็มาดิครับโอ้ชแวบอุ้ยโนโอ้ยโน ลีลานะมึง โอ้ย ก็กินข้าวอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแมงพาโอ้ยกูไปล่อตีมาอีกตัวหนึ่งไอ้สัส อย่านะมึงอย่านะมึงอย่านะอย่านะอย่านะไม่ต้องตามมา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 ไม่ต้อง เฮ้ยเอาหัวใจกูเกือบวายนะมึง <laughs> เอาล่ะราชินีหรือหรือหรือพ่อพวกนั้นก็ไม่รู้แหละ อยากโดนไหม แถมให้อีกตัวหนึ่งแล้วกัน โถ่อีห่า อ้าวอยู่นี่พอดีนี่มา อยู่นี่ แล้วมันไปแล้วมันไปยังไงก่อน มันไปยังไงอ่ะ อ๋อ อ๋ออยู่ในนี้ เจ็ดเค โอ้ เออเอาละครับทุกคนนะเอ่อตอนนี้ก็ผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับขอโทษทีที่เอ่อ ที่ที่อะไรอ่ะกูขอโทษทำไมเนี่ยอ๋อขอโทษทีนะที่แบบว่าต้องจบตอนนี้นะครับเพราะว่าไม่ไหวแล้วก็สำหรับวันนี้นะบูบู และผมนั้นเอ่อต้องขอไปพักตัวก่อนนะฮะเพราะว่าไปสู้กับชาละวันอืมมามามากเกินแล้วนะฮะก็ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้ครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับผมบ๊ายบายผมครับ